เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันไปไม่ได้พี่ตันเฮ้ยยัง
อุ้ย
ไปแล้ว ไม่พี่ตันไอ้
ชิโร่ ชิโร่ชิโร่ชิโร่ ชิโร่ ชิโร่
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ
ชิโร่โอ้ my god
อ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยล็อกล็อกขอล็อกไปพี่ตันพี่ตันขอล็อกขอล็อกเลย
ชิโร่ ชิโร่อย่า
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะสวัสดีวัยรุ่นบอฟูแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่กับใครอยู่กับชายชุดนอนนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่กับราชา Blox Fruits ครับ
อ๋อชาวพุทธโอเคครับโอเคสวัสดีพี่ san kung ด้วยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผมนะอ่า ใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับนะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมกับพี่ san kung ด้วยนะครับนะกดติดตามทั้งสองช่องเลยก็ดีนะครับนะกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะเออ
ใช่ใช่ ใช่เออดี
โอเคโอเคโอเคดีเยี่ยมนะครับนะอ่าวันนี้นะครับนะตามคำเรียกร้องเลยเห็นมีเม้นมาเยอะจัดเลยพี่ครับหนึ่งหนึ่งกับพี่ซันหน่อยครับพี่พี่ซันครับหนึ่งกับพี่ชิโร่หน่อยครับ ยี่สิบห้า เอ็ม เท่ากันแล้ว พี่ซันคิดไงพี่
เออคิดว่ามันก็ผลมันก็เหมือนเดิมมาแหละก็เหมือนตอนยี่สิบมาแหละที่แบบ
เอามันเหมือนเดิมพี่อาจจะแตกต่างนะเออแตกต่างไม่ไม่แน่นะพี่มันอยู่ที่จังหวะนะพี่ซันผมเองก็
ก็ แตกต่างก็คือแตกต่างก็คือพี่ชนะ เพราะพี่จับจับทริคชิโร่ได้แล้วเว้ย
เฮ้ย เอ้ยโอเค
ไม่โม้ไม่โม้ดีกว่าเดี๋ยวรอดูเอารอดูเอาเดี๋ยวจะหาพี่โม้ไง
โอ้ โอเค โอ้โหผมกลัวแล้วพี่ซันน่ากลัวเนี่ย
<laughs> โคตรปั่นเลยชิโร่ปั่นเดี๋ยว
เออ เดี๋ยวแบบผมกลัวพี่ซันแล้วเนี่ยพี่ซันแบบเก่งขึ้นไง ผมมีวันๆนะเนี่ยไข่ผมอะสั่นๆนะเนี่ย
เออ เออฮะฮะฮะ
หยอกหยอกเล่นหยอกเล่นพี่หยอกเล่นหยอกเล่น
ฮะ แล้วผมถามผมถามคุณเนี่ยครับวันนั้นตีสี่คุณโทรมาทำไมครับคุณ
อ๋อตีสี่ครับผมโทรมาร้องเพลงพี่ผมเหงา
โอ้ย พี่กำลังจะนอนเลยตีสี่โทรมาทุกคนคิดเอาอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมและ shiro kung ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับผม
แน่นอนอยู่แหละ ตัวตึงของราชาแล้วตัวตึงของ Blox Fruits เลยเราสองคนเนี่ย เฮ้ยใครมาดูเนี่ย
อ๋ออ่าเด็กข้างไข่ผมเองพี่
เอ้ยเอาอ่ะเอาอ่ะชิโร่หัดหัดโม้จริงเลยเด็กค้าไข่ก็มีแบบเมื่อก่อนไม่เห็นมีเลย
หยอกหยอกพี่ลูกแคนลูกแคน
อ๋อ
โอ้ยชิบหายละ
ไม่ชิบหายหรอก
โอ้ย
ไม่ชิบหายหรอกชิโร่
เฮ้ยเฮ้ยปาดไปเอ้ยโดนด้วย
เฮ้ยตื่นเต้นอุ้ยโดนได้ไงวะมันโดนได้ไงวะดูดิอย่างนี้อย่างนี้ยังโดนอ่ะทุกคนคิดเอาดิ อืม เฮ้ย อุ้ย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 เย็นเย็นไว้เย็นไว้ชิโร่เย็นเย็นไว้เย็นไว้
โอเคครับโอเคครับเย็นไว้ต้องใจเย็น
เย็นไว้ โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย
โอ้ไม่เดี๋ยวคุณ
ผมไอเนี่ยสายตาผมมันแบบมันมันจ้องมันจ้องพี่ซันอยู่เอ้ยชิบหายแล้วอ้า
อย่างนี้ <laughs> อย่าชิโร่อย่ารั่วชิโร่อย่ารั่ว
เอ้ย
ฮึบ
อุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อุ้ยไกลเกินแขนไม่ถึง
ปัง
ปังเหรอปังเหรอ
อุ้ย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 ไม่อยากโดนอ้าวพี่ซันอ้าว
เฮ้ย เฮ้ย อย่า ชิโร่ไอ้เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่ skill ต่อ
ไปแล้วไปแล้วเออ อุ้ยแรงจังเหรอคุณนี่ buff buff คุณเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าครับคุณ
เอ้ยเอ้ยเท่ากันพี่เท่ากันเท่ากัน
เอา buff กันโอเคโอเคเท่ากันนะแต่ก็ทำไมชิโร่ skill ไม่พลาดเลยวะเอาดิเท่ากันเหรอคุณโอ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยยังโดนอะอะไรวะ
โอ้ย พี่ซันวิ่งเข้าไปโดน
เออวิ่งโดนได้ไงอ่ะ
ว้าไม่พี่ซันเอ้ยอุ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 ้ย
ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดด้วยเหรอ
ได้ยินเสียง ได้ยินดิอุ้ยเกือบโดน คีย์บอร์ดตัวเดียวกันกับเปอร์คุงเลย
อ๋อไอ้น้ำโวเอ็กสามศูนย์อ่ะพี่
ใช่แต่เขาเขาใช้นี่ไงเลสสวิต
อ๋อเลสวิตของผมบูของผมบูอ๋อผมบู
อุ้ยโดน ชิโร่ชิโร่ชิโร่
อ้าวไม่เอ้ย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 
ชิโร่ ชิโร่ อย่า อย่าชิโร่อย่า
พี่โจ
ชิโร่อย่า อย่า
เออ
ไอ้ชุบเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวไม่ อ้าว
ชิโร่
ไปแล้ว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 
ใจเย็นชิโร่อย่าได้อย่าได้ชิโร่อย่าอย่าชั่ว
ไอ้ ไม่พี่ซันอย่า มือผมลื่นมือผมลื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเค เฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้บ้า
อันนี้เลยพี่ซัน
เฮ้ยสุดท้าย
เฮ้ยเอาพี่ซันหลบได้แล้วก็ขบโบตีไปแล้ว
โอ้ย ไม่ไหวละ
เฮ้ย
แต่ชิโร่คุณก็เป็นอย่างนี้แหละพอคุณจะตายคุณก็จะแบบมี buff ไง
อ๋อไม่รับอะ
คุณก็จะสวนคุณก็จะสวนผมทีเดียวตายรอดูเลย
พลังพระเอกมันมาพี่ซัน
จริง อุ้ยอุ้ยดูดิวิ่งใส่ skill อีกแล้ว <laughs> อุ้ยโดน ผมเป็นโรคอะไรเนี่ยผมชอบวิ่งใส่ skill อะครับคุณดู
เอาโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
ไม่ skill ทำไมไม่โดนสงสัยมันตกใจเสียงเลาะชิโร่ชิโร่เล่นดอนเลยลิ้นกูพันแล้วตอนนี้ ลิ้นพี่พันแล้วตอนนี้ชิโร่อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบได้นะ เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบอืมเอาเข้าเออยังยังอ่ะสวนสวนยัง เข้านะเอ้ยยังยังหลอกหลอกหลอก
เอออย่าอย่า เออโอเคพี่โอเคโอเค
หลอก สามสองหนึ่งหลอกหลอกหลอก
อุ้ย อ่าเอ้ยแล้วผมดูดดูดดูดรอเลยน่ะ
<laughs> ชิโร่ดูดรอเลย เฮ้ย
อุ้ย
คุณเข้ามาโดน skill เหรอครับเนี่ย เฮ้ยโอ้ย
เอ้ย
ทำไม skill ชิโร่มันวิ่งมันน่าวิ่งเข้าจังวะมันสวยดีอะ skill มันสวยๆชิบหายแล้วฮะคิดแตก
มันมันสวยมันสวยมันสวย เกมมันทำมาดีอะพี่ตัน
อุ้ยอะไรเนี่ยทำไมเมื่อกี้เฮ้ยอีกแล้วอะ
เอ้ยเอ้ยโอ้โหติดฮาคิ อุ้ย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 โอ้โหไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่จำได้ว่าพี่อะไรนะที่เป็นอาจารย์ชิโร่อะตอนนั้นอะ
อ๋อพี่เจมส์เหรอ
เออเขาบอกว่าชิโร่อะเคนหนากว่าพี่ก็เลยไปฝึกเปิดเคนมา
อ๋อฝึกปฏิเคนมาโอเคนี่มันติดติดสำนักตัวเองเหรอพี่รัน
ใช่เออสิกซึงเลยอะ
เอ้ย
ซึง เซิงตึงเซิงตึง
เอ้ยตึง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 เอ้ยโอ้ยยังยัง
เซิงตึง และชาโป้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันไปไม่ได้พี่รันเฮ้ยยัง
กูขำอ่ะชิโร่ เป็นไปไม่ได้วะซัน อุ้ย
ไปแล้ว ไปแล้ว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 อุ้ย
ไปแล้วไปรับไปแล้วไปรับ
โอ้โอ้โหโอ้โห ไม่พี่รันไอ้อ้า
ชิโร่ ชิโร่ชิโร่ชิโร่ ชิโร่ชิโร่
อ้า
ชิโร่ ชิโร่
เฮ้ย
ชิโร่เป็นไงชิโร่
เฮ้ยไม่
ตอนชิโร่ของขึ้นแล้วตอนนี้กล้ามมันขึ้นแล้วดูทรงเนี่ย
เฮ้ย โอ้
เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหม งั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะ ร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้ม และนอกจากนี้ ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะ ส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกัน หากสนใจนะ ลิงก์ใต้คลิปเลย โอ้โห
ผมทุกคนครับผมว่าผมว่าตอนนี้ชิโร่จะกล้ามขึ้นแล้วครับตอนนี้
โอเค ก้าวกลับมาขึ้นอีกครั้งแล้วพี่ซันไอ้ยาวจังยาว
ชิโร่กล้ามขึ้นแล้วตอนนี้ผมว่า ผมว่าผมต่อไปผมแพ้แน่นอนเลยอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะทุกคนแบบ ตื่นเต้นอ่ะ ชิโร่เป็นไงรู้สึกไงชิโร่ชิโร่รู้สึกไง
โอ้ยรู้สึกแบบ
ครั้งแรกนะครับที่ผมผมฆ่าเขาได้ปกติก็จะแบบ เลือดเหลือน้อยแล้วเขาก็จะแบบสวนทีเดียวผมแตก
<laughs>
ครั้งแรกนะครับเนี่ยทุกคน แล้วผมพอใจแล้วผมชนะครั้งเดียวแล้วผมพอใจละ ว่าแล้วชิโร่เอาจริงแน่นอนกูตายละ ชิโร่ชิโร่อย่าตึงดิคุณคุณชิโร่ชิโร่ไม่พูดเลยอะทุกคนดูดิ ชิโร่ตึงแล้วอ่ะ
มันต้องแบบต้องตั้งใจเล่นบ้างพี่ซัน โอ้โอ้โหโอ้โห
ชิโร่เงียบแล้วผมผมตึงเลยนะเนี่ยชิโร่เงียบแล้วผมตึงเลยอ่ะมันไม่ relax เลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้แหลกไม่ไปไม่พักผ่อนเลยนะโอเค
ใช่มันตึงเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอ้า
อุ้ย
<laughs> ชิโร่เข้าสู่โหมดจริงจังแล้วครับทุกคน
โอ้
ตายชัวร์ นั่นไง
ใช่พี่ประมาณนั้นแหละ
แต่ตอนนี้ดวงไม่ดีละ
เอากดผิดไอ้เชี่ยกดผิด
อุ้ยดวงดีอยู่ดีอยู่ดวงดีอยู่ชิโร่เดี๋ยวเราคืนแล้วแหละชิโร่
โอ้ยเคนหนาเตอะ
อุ้ยไม่น่าใช้โซเลย แต่ก็ได้อยู่ ว้าย my god
<laughs>
ชิโร่ ชิโร่ชิโร่ชิโร่โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ
my god เออ
เอ้ยเอ้ยล็อกล็อกขอล็อกหน่อยพี่ตันพี่ตันขอล็อกขอล็อกเลยอ่ะ
ชิโร่ ชิโร่อย่า
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ชิโร่มันสวนไม่ตายหรอกชิโร่อย่า มันสวนก็ไม่ตายเมื่อกี้กากลับหลัง ชิบหายละ ชิบหายทุกคนอันนี้ไม่รอดจริง
เฮ้ยนี่ไงพี่ตันเรียบร้อย
โอ้ยอ่ะ
เฮ้ย
เศร้าเลย เมื่อกี้เมื่อกี้เราจะเปิดไฮคีผิดไปหลายรอบปาก
เดี๋ยวผมเปิดนิ้วก่อน
แต่ก็ไม่ปกติเลยโอเค
เฮ้ยโอเคครับมา
เฮ้ยจริงป่ะนี่เกินไป
นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายเอ้าอุ้ย
นั่งชิวอยู่ริมมหาด
หาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปเอ้ย
จุ๊บ
ดันไปคิดถึงอยู่แต่เขา ไอเราไม่อยากจะเอาเพราะความเป็นจริงมันต่างกัน นี่ไงพี่ตัน
เฮ้ย ยา
พี่ตันเปิดเคนหนาเตอร์นะผม skill ไม่เข้าเลย
เตอ
ใช่
ใครบอกไม่เข้าล่ะคุณดูดิ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยโอ้ยมันเด้งว่ะมันเด้งมันเด้งมันเป็นใจมากเลยพี่ซัน เฮ้ย
ดวงดี เฮ้ยว้าย
เฮ้ย
ไม่ <laughs> ตายชัวร์
อุ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยโดนได้ไงวะเนี่ย
อุ้ย เฮ้ย
คุณเกินไป ไม่
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเรียบร้อยดิคุณ
เฮ้ย มาละมาแล้วครับพี่ตันพี่ตันมาแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยดิเรียบร้อยดิโอ้ย อะไร
เฮ้ย
มันแบบโดนสวนแบบโอ้โหโดนคอมโบชุดนั้นแบบไม่ไม่น่าเลยอ่ะ ไป
แพ้ไม่ได้นะพี่แพ้ไม่ได้นะ
ตายแล้วเหรอทุกคนผมท้อเลยอ่ะไม่ต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
ต้องไม่แพ้
เรียบร้อยเลยเอ้า
<laughs> กูขอไม่ชนะ ทำผมด้วยนะทุกคนชิโร่ทำผมรั่วทำผมรั่วตลอดเลย
มันมันคือมันคือทริคไงต้องแบบทำให้คู่แข่ง
ไขเขว
เอ้ย ใช่ครับ ปิ้วเอาไม่โดน ชิวไม่โดน
พุ่ง ว่าละ
พี่ตันอุ้ย เอ้าพี่ตันโอ้โหเดี๋ยวไม่มี
อุ้ย
skill อุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ยหลบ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  อ้าวหูย
<chuckles>
อ้าว เอ้า
อ้าว
เอ้า skill มันเด้งมันเป็นใจผมไปแล้วไปแล้ว
อ้าว อุ้ย
เฮ้ยไม่มี skill
มาอยู่มาอยู่ข้างหลังได้ไงวะ
โอ้ โห เอ้ย
ไม่เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้คนดูดูดิคน้ดู
โอ้ ย โอ โห
เกินไป ตาสุดท้าย
โอเคพี่
ขอรอบสุดท้าย เป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้
ได้เลยครับ อ้อโอ้โห
อูใจเย็นดีกว่าทุกคนเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เดี๋ยวผมจะตุยเอา
อุ้ย โอ้โหโอ้โห เฮ้ยพี่ตันพี่ตันยาวไปไม่ได้
เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้งั้นหรือ
เออไปไม่ได้ เฮ้ยผ่านไปได้ไงไม่ไม่ล็อกอ่ะ จบแล้ว โอ้โหพี่ซันพอเข้าไปดูพี่ซันเหมือนรู้ sense อ่ะ โอ้โหโอ้โหรู้ sense อุ้ยรู้ sense อุ้ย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 ว้าวไม่อุ้ยโอ้โหอ้าว
พี่ล้อ <laughs>
โอ้โหเรียบร้อยเลย
เอา มีเอาทีหนึ่งด้วย
โอ้โห
หุยแลกกันดิ โอ้ยเสียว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 
เฮ้ย โอ้ย
อุ้ยเหี้ย
โอ้ย
ไม่น่าใช้ skill นั้นเลยเกือบตายเกือบฆ่าตัวเองละ
โอ้โหยังจะโดนอีกแล้วพี่ซัน skill X โคตรแม่น skill X ไอไอหน้าแล้ว Electric Claw แม่นมาก
อุ้ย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 
แม่นมากแม่นมากพี่ซัน
อุ้ย
โอ้โห
บอกเลยว่าชิโร่เป็นคนที่ combo ส่วนได้โคตรเร็วนั่นแหละครับทุกคนแพ้ครับตามสูตรทำไมวะ
โอ้ยแต่พี่ซันก็ฆ่าผมได้สองรอบเลยนะ
<laughs>
โอเคก็สำหรับวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับนะโอ้โหพี่ซันตึงขึ้นเยอะมาก โอ้ไม่ได้เจอนานทำไมตึงขึ้นขนาดนี้พี่ซัน
แน่นอนอยู่แล้วน้องชาย
เอ้ยเยอะ โอเคครับนะ
<laughs> เดี๋ยวรออีกอีกฝึกอีกสักเดือนนึงเดี๋ยวพี่มาใหม่ละกันเอ้ยไม่สิได้เสมอ
เอ้ย อ๋อได้เสมอถ้าถ้าผมต้องการ
ใช่ ใช่ถ้าชิโร่แบบหมั่นไส้อยากตบพี่ซันตอนไหนอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ
อ๋อ โอเคครับพี่ผมพี่ก็พูดเกินไปพี่ชาย
โอเคโอเค
<laughs> โอเคโอเคอ่ะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ซันมากๆครับผมนะพี่ขอบคุณพี่ซันมากๆครับผม
ครับผม
โอเคนะก็ถ้าชอบใจฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็พี่ซันด้วยนะครับนะ
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบายครับฝันดีครับผม
ฝันดีครับ